มาจริงๆนะ
อ่ะมึงไอ้ฟ้าไหมเนี่ย1,000เอาไป
เออ
กูให้
แบ่งไปเลยแบ่งไปเลย
เออ
ได้ปะ
อะไรได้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 
พี่ยิง
เอ้ยไหว
ได้
เชื่อดิ
เออ
มา
ไม่ค่อยต่าง
เอาเพิ่มมาเอาเพิ่มมา2,000อ่ะ
น้ำยังไงนะ SMD อ่ะ
ก็น้ำเต็ม
น้ำเต็ม
ก็คือถ้า SMD ชนะ2เกมอ่ะคือมึงได้เลยจบไม่ต้องชนะไม่ต้องชนะไม่ต้องชนะเข้ารอบแค่ชนะ2เกมคือชนะเข้ารอบ
ได้มา1,000
ได้ตังค์เลยพูดผิด1,000สูสีสูสี
มันค้างเพราะกูหรือ
YouTube
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทวิตมีอาการ
เอาเว้ย
ยูทูบเลยกูไม่เป็น
ไอ้จุ๊บสวยมากน้อง
ดูพี่ตาดิพี่ตาก็ไม่เป็นถ้าเป็นอ่ะยูทูบเลย
นั่งดูเพื่อนผมละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาต
บอกครับว่าจะเอ็กแมทุกคนนะผู้ชมฮะ
ไหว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 
จะมีอุตสาห์ตั้งกันมานะครับคุณผู้ชมแล้วมาแล้วครับดันขึ้นมาเล่นตรงยังไงตรงไหนครับเฮ้ยแล้วมายึดเนิน
ส่งมาถึงฝั่งแล้ว
ลักกี้ครับแล้วไงจุ๊บจุ๊บ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เลิฟเคียวโฮเอ็กแมม
ไอ้เกิดจุ๊บจุ๊บนี่โหดไม่ใช่ใช่ปะ
วนมาจะเป็นงูกินหางหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะแล้ววิ่งมายึดตรงกลางอีกครับ
เปิดไปแล้ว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 
หวดไม้ลง
เออไอ้ลักกี้17
เสียไม่ได้ก่อนครับตอนนี้
อุ้ย17เท่า
17ผู้เล่นต่อเท่ากันครับคุณผู้ชมฮะยังไง2 ต่อ 2
16 5เอ้ย
14 15
2 X แมปแล้วเวนอมมาฮะ
ดูสีว่ะ
เหมือนจะเทรดเพื่อนหรือเปล่า
เฮียเขาดูกันกูยังค้าง
ดู YouTube ดิ
ยูทูบมันดีเลย
สกอร์เท่าสกอร์เท่า
ไม่อันนี้ไม่สูสีแล้วนะ
น้องบอกว่าไง
โอ้โห
เรียบร้อย
เอ้ยสูสีสูสีสูสี
เดี๋ยวเวอร์เทคเก็บไปเวอร์เทค
สูสีสูสี
โต
สูสี
โชว์ไปโต
มาเว้ย
เออ
เออเออเออเอ็มดีดิวะเอ็มดีดิวะเอ็มดีดิวะ
โตโชว์ไป
คนเท่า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 
เป็นสกอร์เท่า13 13ยังไงตอนนี้
โชว์ไป
เดียว
เออ
14 14
ไม่
เออเออสวย
กว่า2คนครับผู้ชมครับเอางานนี้ลักกี้วุ้น
อย่างไงนะครับลักกี้ผู้ชมมาแล้วตรงนี้ครับริวครับโอ้โหต้องบอกมาแล้วอิมบอทอ
14 14แล้ว
16 16
และริวออนไฟอย่างต่อเนื่องมาแต่ต้องเหมือนต้อง
เหี้ยสูสีว่ะเหี้ยไม่งสูสีได้ไงวะ
เหมือนจะเอ้ยอย่างนี้ลักกี้ไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมนะและไงครับตรงนี้เหมือนจะปิดได้ไหมริวเด้งตัวขึ้นมาตรงนี้ยังไม่มีใครตายตรงนี้ตีตายครับแล้วเหมือนจะเป็นทาง
ไหว
เฮ้ยเอ้าเล่นอะไรกันน่ะ
แดกไปคุณผู้ชมฮะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ตาย
ใจเย็นใจเย็น
ลักกี้เหลือ11ผู้เล่นครับต้องบอกจะกลับมาได้แล้วฟอสวันครับตรงนี้ฮะฟอสวันมาหาดึงให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนขายเพื่อนแล้วแทรกกันในตัวทีมมันนี่เป็นเฟิร์สบัตอีกครั้งครับฟอสวันนะแล้ว
คือไม่สูสีไม่มันเลยอย่างเงี้ยยังไม่ได้เจอคู่อย่างนี้นานแล้วอะ
เคแล้วเป็นชอนยูโนตรงนี้ฮะก็ตัดทางฟอสออกไป
เออไหวไหว
เล็กเหล่า
พี่ตอนอย่างเงี้ยพี่ตอนอย่าเพิ่ง
ไหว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 ไอ้เหี้ยทำได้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 
ก็มีตำแหน่งที่ชัดเจน
บักอย่าห้อยเพื่อน
ทำได้
แต่ยังไงฮะชั่วโมงนี้ฮะลักกี้นี่เหมือนจะโดนเสียไม่ได้ตีมาพอสมควรแล้ว
16 16แม่งสูสีจัดเลย
กับลักกี้ ตีตื้นกลับขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลยฮะ
นั่นสิครับผู้ชมฮะแต่
ไหวเอาไป MD ดิวะไอ้เหี้ย G2 ก็มี MD ดิวะ
ขวาตรงนี้โอ้ยให้สองหัวเฮ้ยไม้
เฮ้ยอะไร
ไม่รู้
ไหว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 เพื่อนยังสิบยังคนเท่าคนเท่าคนเท่า
ไม่ไล่ครับปล่อยไปก่อนให้มี
ไม้เดินเล่นอยู่ไม้เดินเล่นไม้ฝั่งเขาเดินเล่น
LK
ไม้ฝั่งเขาเดินเล่น
ST คุณผู้ชมฮะโอ้โห
ไม้ฝั่งเขาเดินเล่น
นะครับน้องในโตครับวันนี้แล้วเป็น12 11บอกเลย
เออคุณกลับมา12
3 13 13
อย่างเงี้ยไม่ได้เจอดูนานแล้วอ่ะ
อย่าหลุดโซนอย่าหลุดโซนค่อยๆเก็บ
ค่อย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  MD ดิวะ MD ดิวะ MD ดิวะเอ้ย
แล้วนี้มาเปิดมาก่อน
MD ดิวะ
ในโตนี้ครับเขาพยายามดึงเพื่อนชุดนี้สนามมาจัดให้แล้วในโตยังไงครับตรงนี้ทางไม้ทางฝั่งของ MD อยู่ไหนหมดครับไม่งั้นแย่นะคุณผู้ชมฮะพอไม้ทางฝั่ง
MD ดีวะ MD ดีวะ
ตรงนี้มาไปอีกแล้ว
วอเทควอเทค
ตรงนี้เล่นกับทาง
เล่นวาเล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 น
ยิงนน
วาเลน
มาหาจังหวะในการเล่น
วาเลนวาเลน
เรียบร้อย
มาแล้ววาเลนตรงนี้
10 ไอ้เหี้ยสูสีจัดเลย
วาเลนวาเลน
แล้วเซมาอย่างนี้รอดไหมแล้ววาเลน
เฮ้ย
เฮ้ย9 9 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
เหลือ9เสียไม่ได้ก็เหลือ9
ชิงหัวเนี่ย
8 8
กบกันยังไงครับแล้วยังไงตรงนี้มาแล้วโจเซฟเอ็กแมมพยายามไล่
สวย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 ไว้
จุ๊บเอ๊ะไว้น้อมจันเจ้าใช่ป่ะตรงนี้ครับแล้วไงครับมาแล้วคิงโดนโดดทิ้งไม่ใช่เรื่องดีครับพอจะโดนดักยกมาอย่างนี้เสียเหลี่ยมนะครับ
ไหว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 อยู่11
ครับตรงนี้อ่ะแล้วปาดท่านี้มากดสูตรตึงแล้วโดนตีสวนมาอย่างนี้
สวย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 
เฮ้ย10 11ไอ้เหี้ย
เสียไม่ได้เดี๋ยว10ครับมากกว่ากัน1แต้มแล้ว
โอ้เรียบร้อยไม่น่ามา
เอาแล้วครับคนได้เปรียบแล้วครับลักกี้11-9เสียไม่ได้ต้องอาจจะต้องแลกบ้านทิ้งบ้านกันมาเพราะจำนวนผู้เล่นทางฝั่งของลักกี้ได้เปรียบ
10 10 10 10 11 11
ยังไง
ครับผมยังไงฮะนี่ชั่วโมงนี้เสียไม่ได้ครับ
ไม้ใครเยอะกว่ากันวะ
พอสมควรเลยเนื่องจากว่าตอนนี้สกอร์ kill ลักกี้เก็บไปเยอะมาก10
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้สกอร์ต่างกัน10เลยครับผมสำหรับ kill
ไหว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 
วิ่งมาชนเงี้ยสวยแล้วอย่างเงี้ย
ไม่สวยไม่สวยไม่สวยมันต้องกลับไปกันบ้านอีกที่เหลือรับ
แล้วเมื่อกี้ปล่อย
ไหวไหวดิวะ
ต้องดันนะอ่ะงั้นเพื่อนตายฟรีนะ
ครับผู้ชมฮะ
อุ้ยเฮียไม่สูสีว่ะ
ลักกี้ต้องหา
ไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นขึ้นเลข
เสียเปรียบ
10 11แม่งสูสี
ไม่สามารถรู้นะว่าไม้ทางฝั่งของเสียไม่ได้เหลือเยอะมาก
เฮ้ยแล้วทำไมเข้าไปอย่างนั้นวะ
เฮ้ยไปตายคนเดียวแล้วน่ะ
แล้วยังไงฮะเสียไม่ได้ไกลๆก็
วัดนิ่งเว้ยวัดนิ่งเว้ย
ไม่มันดึงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ยังไงพยายามจะแลกกันได้หรือเปล่าวะ
วัดนิ่งเว้ย
ต้องบอกว่าถ้า
หยิบบ้านกันแล้วอะ
ว่าวแต่ทางเนี้ยที่เห็นนะคือ LK เหลือไม้4คนว่าวเหลือไม้4คนแต่ผมไม่รู้ว่า
เฮ้ยเหลือ skill ใครเหลือ skill บ้างมาดูยังไงวะน่ะ
ถ้าตอนเนี้ย
โอ้ยมันดึงเอาเวลาแล้ว
ว่า
เดี๋ยวค่อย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 
ลักกี้ครับว่าวครับแน่นอน
อ่าเรียบร้อย
ดึงไปไกล
ไหมนะ
ใครไปหลุดอ่ะ
ไม่มันไม่หลุดมันดึงไปไกลดึงไปไกลอีกดึงไปไกลอีกดึงไปไกล
ไม่มาเพื่อนไม่มา
เพื่อนมาดิ
นะที่จะแบกไหวนี่ฮะ
มี
ริวเอ็กแหม่มนะตรงนี้
รูดอฟไม่น่า
วิ่ง
วาเลนน่าเป็นไม้ครับคุณผู้ชมฮะ
อุ้ยปิดให้ได้ปิดตัวนั้นให้ได้ปิดให้ได้
โอ้แล้ว
เหมือนจะเป็นมีดหมดเลยครับตรงนี้ฮะ SMD ฮะ
โอ้ SMD ไม้ตัวเดียว
ครับว่าวครับตรงนี้ไม้เหมือนจะมีแค่ริวออกเลยไม่
เชี่ยแม่งตึงจัดเลย
เหลือไม้คนเดียวเหรอ
คุณผู้ชมฮะเลยไม่อยากลื้อฮะเอาครับคุณผู้ชมฮะ
ไม้คนเดียวก็เสี่ยวได้ ไม้คนเดียวก็เสี่ยวได้
ครับ
ผาดกันได้
มะนาวมารอแล้วด้วย
เหมือนจะฉีกมาเหมือน
มาว่ะ
ครับดึงตัวจับ
ไอ้มะนงไอ้มะนาวเจอไอ้ตั้มไหมเด้
วัดเชิงเชิงดูดูดูทรงกันไปครับผม
ไหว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 มึงยัดไปยัดไปยัดไป
ต่อ9ครับถ้ามะนาวไม่ตาย
ปิดให้ได้ปิดตัวนั้นให้ปิดไอ้มะนาวให้ได้ปิดไอ้มะนาวให้ได้
ไอ้มะนาวมะนาวตายมะนาวมะนาวมะนาว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยสามคนเลยนะ
ปิดยากเว้ย
คือ player เนี่ยมันต่างกันเพียงแค่2คนเท่านั้นเองนะแล้ว
ปิดไม่ลงเหรอวะ
ถ้าเกิดว่าฝั่งของเสียไม่ได้เนี่ยตีของฝั่งลักกี้ครบก็จริงนะแต่ก็ยังสกอร์ก็ยังไม่ทันของลักกี้อยู่ดีเนี่ยครับผม
มะนาว
damage นี่มันน้อยเหรอวะทำไมมันดูเบา
ไม่มันเบาว่ะเบา
ตรงนี้
ยื้อไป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 
โซโล่เลยคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับปาปาดมาเลี้ยงเลือดโอ้โหเด้งดูเด้งดูเลือดครับเลือดเกาะเด้งเด้งครับ3-1ไม่ถือว่าลุมมะนาวบอกเด้งโอ้ มะนาว ว้าว
ลักกี้ไฟใหญ่พี่โกลักกี้ไฟใหญ่มา
เฮ้ยขอดูไม้ดูไม้ขอดูไม้
มาแล้วริวคนนี้คนเดียวต้องมาไม้ฝั่งมาเริ่มตีเทแล้วคุณผู้ชมฮะยังไงครับต้องฆ่าริวไม่ได้ถ้าฆ่าริวหมดครับผู้ชมไม้และไงสเตฟาเลสบูเทรดมา
ไหว
รอลงอยู่เหมือนกันยังไงสเตฟากับมาโก้ตรงนี้ต้องไล่ปิดตัวชูไปได้แล้วครับผู้ชมฮะและริวยังตีไล่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้โว้ยเราน้องกูเปล่า กูด่าเขามึงเอาน้องกูเปล่า เราน้องกูเปล่า ไอ้ฟอกมึงเอาน้องกูเปล่า มึงเอาน้องกูเปล่า ไอ้เหี้ย
หรือเปล่าถ้าถึงตรงนั้นนะต้องมาดู
มึงเอาน้องกูเปล่าไอ้เมฆ
นะชุบเกิดนะ
ไอ้เมฆ
ขึ้นมาเป็น2-2ไหมแล้วทีม
เกิดโอ้โหไอ้เหี้ย
เกิด
คุณผู้ชมฮะเกิดอยู่ครับ
เกิด
แล้ว
มึงเอาน้องกูเปล่า
เนี่ยผู้ชมแล้วไม้
มึงเอาน้องกูเปล่าสวยมาก
เลิฟเคียวลุกแม่มครับแล้วมาจะ
สวยมาก
ขวาและกลาง
สวยแล้วได้ศพได้อะไรแล้ว
สวยมาก
อยู่คนเดียวปิดไม่ลงมาโก้
เก่งมาก
สเตฟานอย่างนี้มีปัญหาแน่
โอ้ยไม้ตัวเดียวแม่งเอาให้จัดไอ้ริวกูจำชื่อ
ไอ้ริวไอ้นี่อาณากลับเข้ามา
คือริวนี่โอ้ตัวพลิกเลยนะผมต้อง
รอเลยอ่ะ
ผมต้องบอกไม้เขามี
ต้องรีบปิดให้หมดนั่นน่ะ
ซึ่งทางลักกี้ได้เปรียบ
ไอ้คิวน้อยกว่าน่ะ
แข่งเสร็จมาแล้วตังค์กับพี่ด้วยเด้อใครชนะน่ะ
วิ่งหนีไปสวยมาก
ดูมัน
มีการขึ้นบันได
เอ้าจะโดน
อันนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันจริงๆมันควรจะไฟเพราะมันเสียสกอร์มันต้องเข้าไป SMD ตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้โหแต่คิงนนท์นี่หลังบ้านนี่ไว้ใจเขาได้
พี่ต๊อดไอ้เหี้ยโดนว่ะ
ไม่ขอแพ้ชนะนี่
ไม่ก็มันคนมันดูเวลาถ้ามันฆ่าไม่หมดอ่ะ
คือยืนเยอะกว่าด้วย
หนีทันหนีทันเนี่ย2 นาทีวิ่งหนียาวๆ
เล่นตรงนี้เหมือนโอเว่นจะพยายามมาจับคิงนนท์ครับต้องเลี้ยง stamina ให้ดีคุณผู้ชมฮะมองหลังมองหน้าให้ดีจะไปถึงศพไหมเพราะว่าตรงนี้ทางฝั่งลักกี้ก็
มาโก้อย่าให้เสียมาโก้อย่าให้เสีย
มาโดนนี้เกือบเสียหลังครับมาโก้ครับตรงนี้ฮะ
มาโก้เหรอมาโก้เหรอ
เล็กเหล่าซือตรงนี้ครับมาจับทางคิงนนท์อยู่แล้วมาแล้วมาโก้
มาโก้เหรอ
ต้องวัด1-1
มาโก้เหรอ
ยังไงหลุยแมมยังไง
ไม้
เหลือ5 คน
กำลังมาตรงนี้ฮะ
ดีเกิด
แล้วได้ไปแล้วหนึ่งคนแล้วมาโก้ได้ไปก่อนหนึ่ง
นับสกอร์ใช่ปะถ้าเวลามันหมดอะ
มาอเล็กเรา
หรือไงวะ
ตรงนี้ยังไงฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
ปล่อย ลำมาก่อน
ไม่นับไม่นับนับคนนับคนก็เหมือนไอ้ฟ้าตอนนั้นน่ะ
มายืนแล้วอันนี้มา
แล้วยังไงครับเวอร์เทคเล่นกับทางคิงแล้วเรียบร้อยไม้จมลงไปอย่างนี้เป็นเวอร์เทคไม่ดีกว่า
นับคนยืนเยอะเหรอ
ยาวเลย1 นาทีครึ่ง
ไม่รู้อะ
นับยังไงวะงงว่ะ
player เสียไม่ได้
ไม่รู้
ตื่นหมดแล้วครับ19 คนด้วยกันครับลักกี้เหลือเพียง2คนสุดท้ายแล้วยังไงครับจัสกินี่เก็บมาโคไปสุดท้ายอยู่ตรงไหนฮะโอ้โห
วิ่งยาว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 น้องวิ่งยาวน้อง
คิดว่านับสกอร์
ครับต้องหา
ความเป็นจริงอะ
คุณผู้ชมฮะต้องฆ่าไมกี้เลสให้ได้ครับตรงนี้ฮะยังไงครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นลักกี้ใส่สภาพแบบนี้คุณผู้ชมฮะโอ้โหเพราะตอนแรกได้เปรียบกว่าจริงๆนะว่าวเห็นได้ชัดจริงๆนะ
ไปไหนแล้ววะเอาวาร์ปไปนะ
คุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็น
มันวาร์ปได้ไงวะ
สวยเปิดปิงไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ฮะ
อาวุธเนาะที่ถืออยู่
เฮ้ยไหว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 เว้ย
เรื่องจำนวนผู้เล่นครับผมไม่แน่ใจว่า
เปิดปิงไปเลยน้องวับวับวับรุ่นแบบไปเลย
จังหวะไหนครับคุณผู้ชมฮะแล้วเวด้าวันนี้ฮะยังไม่ตายครับอยู่กับทางไมกี้50
50 วิ จะชนะ
วินาทีตรงนี้ฮะ
ไหวไหวมึงทำได้มึงทำได้
กันได้หรือไม่ครับ
ถ้าปิดไม่ได้นี่แย่เลยนะ
อาจจะเป็นปัญหาอาจจะแย่ครับคุณผู้ชมฮะเออ
ตีวิ่งอย่างเดียว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไหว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 มันทำได้กูว่าทำได้เชื่อกูป่ะ
สามดิ
ทำได้เฮ้ยหลัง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 ไอ้เบอร์
ไมกี้โดดลงมา
เอ้ยไอ้เบอร์ไอ้เบอร์
ไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมฮะและโดน
ไอ้เบอร์
ไม้ดัก
เบอร์
นี่ฮะ
เบอร์
โอ้ย
เบอร์
ตรงนี้ครับเซ
เบอร์
มาอย่างนี้
ตัวเดียว
เออ
แล้วไมกี้เลสหายแล้วคนสุดท้ายครับ
ไม้มึงเอาไม้ขึ้นไปดิ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไงครับเวด้าคอนอแล้วตีตัวเด้งมาอย่างนี้ถีบมาแล้วมีดทางฝั่งหน้า
เอ้ยเย้เก่งไอ้เหี้ยไหวเปล่า
ครับผม
ไอ้สัตว์
ตัวมันมา
จริง
สวยมากสวยมาก
โอ้โหก่อนเลยครับคุณผู้ชมฮะเอ็ม
เออมามาวัดมินิไอ้
วินาทีสุดท้าย
ผมตบมือให้
เอ้ยริวของแท้
นิ่ง
ไอ้ห้อยมันดีด้านะ
นิ่งกิ๊บ
มันมีปากมีเสียงนะ
ไอ้ห้อยมันนี่ดาวไอ้เอ้ยทอมมึงทั้งมึงฟังกูนะ กูจะเอาดับฝันมึงมึงทั้งแพ้มึงทั้งเสียเงิน
เอ็มดีชนะได้เงินเลยใช่ไหม
รออะไรกินเงินเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อะไร
อะไร ไอ้คิงคิงบอกมันดิคิง
อะไรน้ำหนึ่ง
map ใหญ่ map ใหญ่ map ใหญ่
แล้วแบบนี้มันเล่นกี่ win 4 win เหรอ
เล่นแค่ map เดียวเนี่ยถ้า SMD ชนะก็นี่เลย
เออก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
ชนะอันนี้
map ใหญ่ map ใหญ่
แบบใหญ่
สองครับผู้ชมครับ round two
ห้าคือเนี่ยถ้าสมมติว่า
มา เป็นการเปิด regeneration กันทั้งคู่เลยครับผมแล้วปิดหลอดเลือด
มันยังไม่ได้นะ ถูกไหมพี่คิง มันต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ชนะอีกแบบนึงเป็นสอง map
อ๋อ
แต่ไม่จำเป็นต้องชนะ ไม่จำเป็นต้องชนะไอ้นี่
เป็นรีบกดหรือเปล่าผมไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีการเกิด fight กันขึ้นแล้วเป็นเบอร์เทคที่เก็บ first blood กันมาก่อนแล้วตามมาคิงนนท์เก็บเสีย
เฮ้ยลงไม้กันใจเย็นหน่อย
ยูโนครับเก็บ
เออคนนำเออคนเท่า
ไหวอยู่ไหวอยู่เฮ้ยคนเท่าคนเท่า
เร็วดึงเร็วมาก
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ริวเอ็กแมมริวเอ็กแมมเฮ้ยไอ้ริวเฮ้ยไอ้ริวไอ้ริวไอ้ริวก่อนไอ้ริวก่อนไอ้ริวก่อนไอ้ริวโหดมาก
ทีมนนท์ครับก็เก็บเสียไม่ได้มาเหมือนกันครับตอนนี้ครับ player ของ SMD จาก 16 เท่ากันเหลือเพียง9 สุดท้ายแล้ว
ไปนนท์ ไปน้อง
เกิดอะไรขึ้นพี่โก
ดับก่อนไอ้จัดสวยดับ
นั่นนะสิฮะผู้ชมมาลักกี้เหมือนจะเครื่องติดแล้วหรือเปล่าครับจังหวะลง trade กันแล้วกลายเป็นว่าลักกี้ทำได้ดีกว่าครับต้องมาดูในช่วง phase 2 phase ในการชุบครับเสียไม่ได้จะสามารถ reset กันขึ้นมาได้ไหมคุณผู้ชมฮะโอ้โหบอกว่าอย่างที่บอกครับลักกี้ชอบเป็น
โดนว่ะ
ครับเกมแรกชอบโดนฮะ
โอ้ทำไมง่ายจังวะไอ้เหี้ย
หลังๆก็มา
วัดไฟตรง
ยังไม่จบยังไม่จบนะมันไปวัดไฟนี่วัดไฟตรง
อย่างนี้คุณผู้ชมฮะอีกก็ 17-1 ครับผมตอนนี้ผู้เล่นคนสุดท้ายเป็น
ไอ้วีนอมมึงทำอะไรเนี่ยน้อง
จันเจ้าครับตอนนี้ฮะก็
เพื่อนเขาตายหมด
ฟอนวันเล่นกับทางเวนอม
นะโดยวีนอม
โชว์เขาเรียกว่าโชว์
จะโชว์ออกกล้องเนี่ย
นี่
นี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
วีนอมเอ้ย
เดี๋ยวนี้มีเมียเดี๋ยวนี้มีเมีย
เอามาใกล้ผมพี่
มีเมียมีเมียมีเมียแล้วไม่เล่นไม่เล่นแล้วด้วย
เขาขับเฉย
ชนะในแมตช์ที่ต้องบอกไม่ขออภัยครับในชนะในราวที่2แมตช์ที่1ตัวเป็นฝั่งของทีม
เลิกเกม
ไอ้เหี้ยจะบทจะโดนทำไม
แต่ไม่เป็นไรไอ้ฝามันตอน 1.5 อยู่
1-1น้องว่าวครับเสมอกลาง 1-1 ต่อเวลาครับตรงนี้ครับตรงติงรอยยิ้มที่หายไป
รอยยิ้มที่หายไป
เพื่อนไอ้ฟ้ามันต้องชนะกี่เกียร์นะ
แรกใครจะล่ารอยยิ้มกันครับระหว่างเสีย
เดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนรอจบอันนี้ก่อน
รอยยิ้มเสียไม่ได้ครับ
อันนี้คือ
ชมครับ
ครับผม
ตัดสินไฟใหญ่อันเนี้ยอันนี้คือตัดสินหนึ่งแมปใหญ่นะต้องชนะสถานเดียวแพ้เลยแพ้หนึ่งแมปใหญ่เลย
นะถ้าแพ้แน่นอนนะ
แล้วทำไมน้ำเอาเปรียบจังอะ
นะครับผม
ฮะ
นี่ฮะเป็นศึกระหว่างหยินหยางครับเสียไม่ได้
ไม่มันตอน 1.5 คือมันต่อเราอ่ะ 1.5
โอ้โหแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าสูตรกันอยู่แล้วด้วยนะครับผมเจ้าของสีสูตรโอ้โหทั้งในเมืองเลยนะก็ว่าได้
แต่สูสีแต่เมื่อกี้ทำไมถึงแพ้ง่าย
สีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อย
ลงตัวเดียวกันเยอะ
มาครับอย่างนี้ฮะยังไง
เออแล้วมันไอ้ลักกี้เหลือ19เลยเหลือ17แล้ว
16แล้วเอาแล้วไอ้นี่ไม่ขึ้นอ่ะไอ้นี่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะอยู่
เหลือ18
12
ไอ้ใจคิดดิ้งมึงเอาหน่อยน้องชาย
ไอ้ริวถ้ามึงไม่ตายมันเอามึงไม่อยู่อยู่แล้วเว้ยริวมึงฟังกู
12แล้วเว้ย
ไอ้ริวมันเอามึงเลย
ลักกี้ก็พยายามตามเหมือนกันครับเป็น
สวย
ครับผมปั๊มยากดมาแบบนี้
6คนมึงอย่าไปนะเว้ยมึงชนะแล้วตอนนี้มึงชนะแล้ว
โอ้ยังไม่
แพ้กลางมาแพ้กลางมาแพ้กลางมันลีกลางเยอะมันลีกลางเยอะ
กี้เหลือเพียง8ผู้เล่นครับพยายาม reset กัน
มันไม่ตื่นหรอกมันไม่ตื่นหรอกมันไม่ตื่น
มันตีกันเองมันตีกันเองไอ้ฟอตายไอ้ฟอตาย
ริวมานี่มาโก้มาช่วยตรงนี้โอ้ไม่ได้เขามาช่วย
ไอ้น้อมไอ้น้อม
ก็บอกมาเธอมาในชั้นเวลาพอดี
ไอ้น้อมมึงยื
ไว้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 ยืไว้
ยืไม้ไว้
ไอ้ด้วยน้อมด้วยน้อมก่อนด้วยน้อมก่อนทำไมไอ้น้อมตัวปีศาจด้วยกูบอกให้ น้อมตัวปีศาจ
กลายว่าตรงนี้
เฮ้ยไหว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 รีอยู่รีอยู่รีอยู่
กี้เลสบอกว่าเมื่อกี้ผมออกภาพนิดหน่อยแล้วตีจมมาอย่างนี้หายสองคุณผู้ชมฮะแล้วไมกี้มาอันต้าคิวแล้วตีแถบ
ฮบฮบฮบไหวฮบ
แล้วลักกี้ลุกขึ้นมาอีกครั้งก็13-11ผู้
ฮบไหวทำได้ฮบ
ยังไงครับตอนนี้โอ้โหลิ้นพันผ้ากับลิ้นผ้าเป็นเรือหางยาวใช่ไหม
ไอ้จัดไอ้จัดเอาไอ้จัด
ไมกี้โดนจัส
ฮบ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 รีไปฮบ
ครับผมอ่ะแล้วยังไงฮะไฟตรงครับผมคือ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่ถ้าชุบไม่ขึ้นก็เท่านั้นเลยฮะ
มันสด ไอ้ฟอนต์มันตายไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ผมบอกเลยจากเกมเป็นต่อ ตอนนี้คุณเป็นรองแล้วฮะตอนนี้ฮะ
เฮ้ย
5-14ครับเรือสกอร์14-22ครับ
โอ้โห
หายใจ
ลีกันไม่ขึ้นนะ SMD ครับผู้ชมฮะทางนี้จังหวะแรกได้เปรียบกว่าเห็นได้ชัดเลยครับจังหวะ SMD เนาะ
จังหวะคน
น่าจะพลิกจังหวะมาโก้นั่นแหละตอนนั้นแหละครับเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าไมกี้จะพลิกเกมให้แล้ว
ได้เยอะแล้ว
แต่ว่ากลายเป็นว่ามาโก้มาช่วยจริงๆครับ
คุณพระครับผม
ที่ตอนแรกแม่งมาอย่างสวยเลย
แมตช์สุดท้ายครับบอกเข้าไปครับแมตช์แรกครับในราวสุดท้าย ผลตัดสินครับตรงนี้ลักกี้อนิเมะปิดไปครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่
เบสบ็อกซิ่งประเทศเปิดใหม่ มีกิจกรรมทีมเวิร์กซ่อนหา prop hunt
เฮ้ย
และแข่ง
สิริชัยคอมคา500เบสบ็อกซิ่งประเทศเปิดใหม่มีกิจกรรมเทม
เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมวะตอนแรกมัน
อะไรอะไรแข่งอ๋อคอมคาบคอมคาบคอมคาบ
เร็วนะ
แน่นอนฮะคงเป็น
โอ้ยเหี้ยจัด
ดีใจไม่ดีตอนท้าย
แล้ว
คิงโน
เฮ้ยของครับ
71%ครับผมเก็บไปทั้งหมด 15 kill death
นิดเดียวไอ้เหี้ย
ด้วยกันสำหรับวิกตอรี่นะครับผมส่วนผู้แพ้ครับเป็นเสียไม่ได้ครับเป็นริวเอ็ก
โอนตอนนี้เอา5,000พอ
เก็บไปทั้งหมด 10 kill death 4ครับ
อะไรกูสั่งทายไปน้องกู
ลักกี้ครับผมขึ้นนำมาก่อน 1-0 ครับ
โอ้โห
มันนำแล้ว